ลุงพีฮะ รู้สึกไหมว่าแดดห้องเนี้ยมันแรงกว่าห้องอื่นเลย
โอ้โหนั่นสินะห้องนี้มันไม่มีม่านนี่หว่า
เกร็ดความรู้กับลุงพี ตอนทำความรู้จักกับผ้าม่าน ผ้าม่าน วันนี้มาแนวตกแต่งภายในเหรอครับลุงพี
แน่นอนเอาละเรามาทำความรู้จักกับผ้าม่านกัน
ว้าวสุดยอด
ประเภทของผ้าม่านที่นิยมเนี่ยก็จะมีด้วยกันสองแบบก็คือม่านจีบและม่านม้วน ซึ่งปัจจุบันเริ่มนิยมม่านม้วนกันมากขึ้นเพราะเป็นแบบที่ทันสมัยกว่าและง่ายต่อการทำความสะอาด แต่ข้อเสียก็คือจะบังแสงได้ไม่สนิทเท่าม่านจีบจึงเหมาะกับการติดตั้งในออฟฟิศหรือห้องนั่งเล่นที่ต้องการแสงมากกว่าสำหรับผ้าม่านที่นิยมติดในหน้าร้อนก็คือม่านจีบมู่ลี่ที่ช่วยในการกรองแสงและอุณหภูมินอกจากนี้ก็ควรดูว่าจะติดตั้งม่านในทิศทางใดเพื่อให้เลือกม่านได้ถูกต้อง สีที่แนะนำในช่วงหน้าร้อนก็คือสีโทนอ่อนที่ให้ความสบายตาและติดตัวม่านทึบแสงเพิ่มเพราะสีอ่อนจะไม่ดูดแสง เอาละทีนี้เรามารู้เรื่องราคาในการติดตั้งผ้าม่านกันบ้าง
เอาแล้วไงล่ะ เข้าเรื่องเงินอีกแล้ว
หลักๆแล้วราคาการติดตั้งม่านเนี่ยจะแบ่งเป็นสามส่วนคือราคาผ้าม่านราคารางม่านและราคาค่าแรง การติดตั้งม่านส่วนใหญ่จะคิดราคาเป็นหลาซึ่งก็มีบางเจ้าเหมือนกันนะที่คิดเป็นเมตรจึงควรดูในเรื่องหน่วยวัดให้ดีและอีกอย่างช่างอาจเสนอราคาของผ้าหน้ากว้างหรือผ้าหน้าแคบ ซึ่งขนาดและราคาจะแตกต่างกันเรื่องผ้าม่านก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ